เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวการติดตั้งรั้วเหล็กสำเร็จรูปของไทยยูโรเฟนซ์กันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บริษัทลูกค้านะคะ ที่นี่นะคะอยู่กันที่บางพลีนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะมาค่ะ อย่างรุ่นที่เรามาติดตั้งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น V shape นะคะ นี่เลยขนาดแผงนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์คูณสองจุดสี่ศูนย์ เมตรนะคะ ความหนานะคะจะอยู่ที่ หก มิลนะคะ จุ่มร้อนด้วยการชุบกัลวาไนซ์นะคะ ทนสนิมแน่นอนนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญนะคะ วันนี้เรามาติดตั้งแบบเสาเหลี่ยมนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ สอง เมตรแบบนี้เลย และเรานะคะยังมีช่างผู้ชำนาญการนะคะ คอยให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ รับรองว่างานออกมามืออาชีพอย่างแน่นอนค่ะ และนี่นะคะก็คือเบื้องหลังการติดตั้งรั้วเหล็กสำเร็จรูปของไทยยูโรเฟนนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารั้วเหล็กที่จะไปกั้นพื้นที่หรือกั้นบริเวณนะคะ ขอแนะนำเป็นของไทยยูโรเฟนเลยนะคะ ของเรานะคะมีช่างผู้ชำนาญการคอยให้บริการลูกค้าอย่างเต็มที่เลยนะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะนี่เลย